สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าชาวบ้าน เรื่อง รุ่นพี่มาช่วยรำ ห้องดนตรีไทย ห้องนาฏศิลป์ นี่จะเป็นอะไรที่ต้องมีเรื่องราวผีๆมาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ คงเป็นเพราะศาสตร์ดนตรีไทยนั้นมีครู เครื่องดนตรีไทยทุกชิ้นมีเจ้าของ คนที่เป็นผู้เล่น ที่จะหยิบจับหรือเล่นเครื่องดนตรีจะต้องมีการไหว้ขอขมาก่อนทุกครั้ง ย้อนกลับไปตอนต้นอยู่ม สี่ โรงเรียนจะมีการจัดงานรวมศิษย์เก่าของโรงเรียนทุกปี แล้วคุณครูก็จะให้แต่ละชั้นปีทำการแสดงชั้นปีละสองชุด ด้วยความที่ห้องของต้นอยู่ห้องแรกๆ เป็นห้องเด็กเรียนเก่ง ก็จะถูกจับมาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการคิดชุดการแสดง ห้องม สี่ทับหนึ่ง ต้นได้รับผิดชอบร่วมกับม สี่ทับสาม ม สี่ทับห้า ม สี่ทับเจ็ด และม สี่ทับเก้า เป็นห้องเลขคี่ โชคดีที่ห้องเลขคี่นี้มีเพื่อนๆที่อยู่วงดนตรีไทยหลายคน พูดได้ว่าครบวงเลย เพื่อนๆและต้นประชุมกันเรื่องการแสดงว่าจะเอาอะไรไปทำการแสดงดี คงต้องเป็นการรำ แต่จะรำอะไรนี่สิ ก็ยังนึกไม่ออก ต้นอยู่ๆก็นึกอยากลองของ วันนั้นเดินผ่านห้องดนตรีไทยก็เลยอธิษฐานในใจว่า อยากให้ทำการแสดงชุดไหน ไปเข้าฝันผมหน่อยครับ ต้นลองของเองโดยที่ไม่มีใครรู้ แล้วคืนนั้นต้นก็ฝันเห็นคนมารำเพลง บุษบาเสียงเทียน ซึ่งเป็นเพลงตอนหนึ่งในวรรณคดีเรื่องอิเหนา เขาจำความฝันได้แม่น และเขาเองก็ไม่รู้ว่าเพลงนี้คือเพลงบุษบาเสียงเทียน เช้าวันต่อมา ต้นเลยเดินไปที่ห้องดนตรีไทยไปหาอาจารย์แล้วเขียนเนื้อเพลงเท่าที่จำได้ไปให้อาจารย์ดู อาจารย์บอกว่า นี่คือเพลงบุษบาเสียงเทียน พวกเธอจะรำเพลงนี้เหรอ ต้นบอกว่าครับ จะเอาเพลงนี้มาทำการแสดง อาจารย์ทำหน้าคิดหนักเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง ต้นเลยถามว่าทำไมเหรือครับ มันยากเหรอ อาจารย์บอกว่าไม่ยากหรอก แต่การแสดงชุดนี้โรงเรียนเราไม่ทำมานานแล้ว ต้นเกิดความสงสัยจึงถามอาจารย์กลับว่าเพราะอะไรหรือครับ อาจารย์จึงเริ่มเล่าว่าเมื่อสิบปีก่อน โรงเรียนได้นำการแสดงชุดนี้ไปโชว์ในงานกาชาดของจังหวัด แต่ว่ารถที่รับส่งนางรำไปเกิดอุบัติเหตุประสานงากับรถบรรทุกอ้อย ทำให้นางรำเสียชีวิตคาที่ทั้งหมดและเสียชีวิตคาชุดรำนั้นเลย ตอนนั้นเป็นข่าวสะเทือนใจมากๆของโรงเรียน ทุกคนในโรงเรียนพร้อมผู้ปกครองต่างเศร้าโศกเสียใจมากๆ ซึ่งตอนนั้นพวกเธอยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่เลย ผมเลยถึงบางอ้อ ที่ผมพูดลองของเมื่อวานก่อน อาจจะเป็นนางรำรุ่นพี่คงอยากเห็นการแสดงครั้งนี้ ก็เลยมาเข้าฝันและทำให้ผมอยากทำการแสดงชุดนี้มากๆ ต้นเลยเล่าเรื่องความฝันให้อาจารย์ฟัง ซึ่งอาจารย์ก็เข้าใจและรับปากว่าจะติดต่อครูที่ทำการซ้อมรำเพลงนี้เมื่อสิบปีก่อนให้ ซึ่งคุณครูท่านนั้น ตอนนั้นก็อายุเกือบเกือบเจ็ดสิบปีแล้ว ท่านเกษียณไปนานแล้ว พวกต้นก็เข้ามาไม่ทัน ผ่านไปไม่กี่วัน อาจารย์มาบอกพวกผมว่าติดต่ออาจารย์สอนรำท่านนั้นได้แล้ว เดี๋ยวช่วงวันหยุด นัดรวมเพื่อนไปหาท่านกัน ไม่กี่วันต่อมาเพื่อนๆของต้นก็ได้ไปกราบท่านที่บ้านพัก บอกว่าอยากให้ท่านช่วยให้คำแนะนำการแสดงชุดนี้ ท่านเล่าเรื่องความหลังให้พวกผมฟังแล้วก็ร้องไห้ ท่านคงฝังใจจริงๆกับเหตุการณ์ครั้งนั้น แต่ท่านก็รับปากที่จะมาดูแลการแสดงชุดนี้ ก่อนถึงวันงานสามเดือน พวกผมก็เริ่มแคสหานางรำ เริ่มซ้อมดนตรี ซ้อมรำ โดยมีคุณครูท่านนั้นมาดูแลตลอด หลังโรงเรียนเลิก พวกเราจะซ้อมกันสามชั่วโมงทุกๆวัน จนใกล้วันงานโรงเรียน คุณครูท่านนั้นก็ไม่ต้องมาดูแลพวกเราแล้ว และพวกเราซ้อมกันเองคล่อง เรื่องมาเกิดในช่วงที่พวกเราซ้อมวันสุดท้าย วันนั้นทุกระดับชั้นก็ต่างซ้อมกันถึงดึก พวกผมยึดห้องดนตรีไทย กะว่าจะซ้อมถึงสี่ทุ่มและจะเลิก ช่วงสองทุ่มกว่าๆ พวกผมปิดห้องดนตรีไทยไว้ แล้วก็พากันออกไปหาข้าวกินกันข้างนอก กะว่ากินข้าวเสร็จจะกลับมาซ้อมต่อรอบสุดท้าย ผมนั่งกินข้าวอยู่ ก็มีคุณครูโทรมาหาผม คุณครูท่านนั้นอยู่บ้านพักข้างหลังห้องดนตรีไทย คุณครูถามผมว่าจะสามทุ่มแล้วยังไม่เลิกซ้อมกันอีกเหรอ เสียงดนตรีไทยกับเสียงคนคุยกันเจี๊ยวจ้าวไปหมด ให้เบาๆเสียงหน่อยได้ไหม ผมฟังจบก็เงียบ อึ้ง นิ่งไปคิดในใจ คุณครูโดนเล่นงานซะแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้บอกคุณครูนะว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ห้องดนตรีไทย ต้นบอกแค่ว่าจะเลิกซ้อมเร็วๆนี้ครับ แล้วต้นไม่ได้บอกเพื่อนๆด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเพื่อนๆจะกลัวกัน หลังจากกินข้าวเสร็จกลับไปถึงห้องดนตรีไทยก็จะสามทุ่ม เสียงดนตรีไทยดังมาจากไกลๆ ต้นได้ยินเพียงคนเดียว ส่วนเพื่อนๆคนอื่นที่เดินมาด้วยกันเป็นสิบคน ไม่มีใครได้ยินเลยสักคน เพื่อนคนหนึ่งกำลังจะไปเปิดประตูห้องดนตรี ต้นก็เลยเดินไปที่หน้าต่าง เขาแทบช็อก ในห้องมีเสียงดนตรีที่มาจากไหนไม่รู้ แล้วก็มีนางรำกำลังรำกันอยู่ ทุกคนใส่ชุดรำสวยมาก เป็นเพลงบุษบาเสียงเทียน ต้นเห็นปุ๊บ รีบบอกเพื่อนว่าอย่าเพิ่งเปิดประตู แล้วก็บอกให้ทุกคนกลับบ้าน ไม่ต้องซ้อมต่อแล้ว ไปเถอะ เชื่อกู อย่าซ้อมต่อ ต้นบอกเพื่อนๆแบบนี้ เพื่อนๆก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น พอเดินออกมาห่างจากห้องดนตรี ต้นจึงเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นอะไร เพื่อนๆก็เชื่อเขา เพราะว่าต้นเป็นคนที่มีเซนส์เรื่องแบบนี้ เพื่อนๆต่างกลัว แต่ก็มีเพื่อนบอกว่าเราต้องไหว้ขอขมานางรำ และก็พากันแยกย้ายกลับบ้าน หลังจากนั้นพวกเขาก็เปลี่ยนไปซ้อมตอนกลางวันแทน ไม่อยู่ซ้อมตอนเย็นแล้ว จนถึงวันทำการแสดง พวกเขาพากันไปจุดธูปบอกกล่าวพวกพี่ๆว่า ให้ช่วยทำการแสดงชุดนี้ผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีอะไรผิดพลาด ขอให้ทุกๆคนชอบการแสดงชุดนี้ พอไหว้เสร็จ มันกลับทำให้พวกเขาสบายใจแบบงงๆ แล้วเพื่อนๆก็ขึ้นเวทีทำการแสดงได้อย่างมั่นใจ สวย เพลงไพเราะ ต้นยืนดูการแสดงข้างล่าง แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง จากนางรำแค่สิบคน แต่ที่ต้นเห็นนางรำบนเวที มีเกือบยี่สิบคนเต็มเวทีสวยงามมากๆ ต้นเขาไม่รู้ว่าคนอื่นๆจะเห็นเหมือนที่เขาเห็นหรือเปล่า พอการแสดงจบเสียงปรบมือดังมาก มีบางคนมาบอกต้นว่าการแสดงชุดนี้ดีมากๆ นางรำเต็มเวทีเลย คนร้องเพลงก็ร้องเพลงเพราะมาก ต้นเลยรู้ว่าเขาไม่ได้เห็นเพียงคนเดียวแน่ๆ และคุณครูที่สอนรำพวกเราก็มางานศิษย์เก่าด้วย ท่านชมเพื่อนๆของต้น และท่านก็พูดว่า คุณครูขอบใจพวกเธอมากที่มาช่วยน้องๆ แล้วคุณครูก็มองไปที่ข้างหลังของเพื่อนๆต้น พวกเขางงแต่ไม่ได้เอ่ยปากทักอะไร พวกเขาเลยเข้าไปกราบขอบคุณท่าน เพื่อนคนหนึ่งที่เป็นคนร้องเพลงบุษบาเสียงเทียน มาบอกกับต้นว่าตอนที่ร้องเพลงได้ยินเสียงตัวเอง แต่มันไม่ได้เป็นเสียงของตัวเอง เหมือนเป็นเสียงคนอื่น แล้วเสียงไพเราะเพราะจับใจมาก และวันนั้นทุกอย่างก็จบลงด้วยดี อาจารย์และเพื่อนๆทุกคนต่างดีใจ เช้าอีกวันพวกเพื่อนๆของต้นพากันไปทำบุญถวายสังฆทาน กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพี่ๆนางรำที่เสียชีวิต และขอให้พวกพี่เขาไปสู่สุคติ เรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดซับที่ช่องเรื่องเล่าชาวบ้าน เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ